โอเคนะครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับ Half Anniversary นะครับผมของ Grand Summoner นะครับผมมาวันนี้จริงๆด้วยตอนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับแต่ผมก็เพิ่งว่างเข้ามาเล่นตอนนี้นั่นเองนะครับผมไปเปิดด้วยการสุ่มเหมือนเดิมนะครับมาดูกันสิขอวอกให้ก็น้องเซติน่า Small Everyday ไปลุยกันนะครับผมปึ๊บลายาแบบนี้วอกต้องมาแล้วมาคือจบเลยนะไม่ต้องสุ่มแล้วแบบมาเลยได้ไหมวอกอือหือไหนล่ะธาตุน้ำถือดาบเป๊ะเป๊ะ <laughs> โอเคนะครับไม่มีบอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมใน ไอ ดี นี้เศร้าโอเคนะผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวที่น่าเลือกใน Half Anniversary นะครับผมมีตัวอะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะครับอืมมีไหมวะนี่ไปก็อย่างแรกนะครับผม top สาม meta หลักที่ยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็คืออันดับหนึ่งวอกนะครับผมตัวนี้เลยวอกตัวที่สองเททีสนะครับแล้วก็ตัวที่สามก็คือเบอร์วิกนะครับผมวอกทำหน้าที่นี่นะครับผม D ไอ ดี พี เอส ธาตุน้ำที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยส่วนเบอร์วิกก็เป็น sub ดี พี เอส ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเหมือนกันผมส่วนเททิสก็ตามที่เรารู้กันครับแท้งพันแท้งที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีสามตัวนี้แล้วเราอยากจะเลือกตัวอะไรต่ออีกนั่นก็คืออ่าตัวอะไรดีน้องเซติน่าครับผมหรือไม่ก็น้องลิซ่านะครับก็คือตัวนี้น้องลิซ่าเพื่อเอาเอามาเป็น sup เล่นเกียร์แล้วก็ลด cooldown ของอาวุธนะครับผมแล้วก็น้องเซติน่านี่เป็น sup damage นะฮะแล้วก็ทำ damage เองได้อยู่ต่อไปอะไรล่ะถ้ามีทั้งวอล์กเททิสเบอร์วิกเซติน่าลิซ่าแล้วอ่ะไงต่อไปนี่ครับผมน้อง ดี ซี เลยฮะหรือไม่ก็น้องฟอร์เต้ก่อนก็ได้นะครับผมถ้าใครแบบทีมอยากทำทีม nuke แต่ขาดตัวเพิ่มเกียรติตอนเริ่มเข้า quest เนี่ยก็น้องฟอร์เต้มาก่อนก็ได้นะฮะก่อนน้อง ดี ซี เผื่อก็ได้หรือหรือว่าแบบเฮ้ยพี่ผมมีแล้วอ่ะลิซ่าเซติน่า ดี ซี ฟอร์เต้วอล์กเททิสเบอร์วิกผมเอาอะไรดีหาก่อนนะ <laughs> ก็หาแป๊บนึงนะครับหาก่อนหาก่อนมีตัวอะไรน่าเลือกอีกบ้างที่ไม่ใช่ตัวพวกนั้นอ่าอืมอ๋อนี่ไงครับผมก็เป็นน้องนอนนะครับผมน้องนอน sup เร่งเกียร์ครับผมที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะน้องนอน ที่ถามผมมีไหมผมก็ไม่มีหมดทั้งมวลที่พูดมา เฮ้ยที่เป็นที่ผมนี่เศร้าเศร้า แต่ถ้าเกิดแบบน้องๆก็ไม่อยากได้เราก็มาดูตัวธาตุไฟกันบ้างดีกว่า มีอะไรให้น่าเลือกบ้างสำหรับตัวธาตุไฟที่มาในตู้นี้นะครับ ก็มีวิกดาบนะครับผมเออใครไม่เอาน้องๆจะเอาวิกดาบก็ได้นะ นี่ เราเอาไว้ลงด่านเอซิด แล้วก็ อืม อะไรอีกดี ธาตุน้ำสิ ธาตุน้ำก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรอ๋อ ไอ ลอยนะครับผมไม่ใช่ลอยดิริเวอร์ดิ ริเวอร์มีไหมในตู้นี้นี่นะครับผมนี่ เอามาเป็น sup ชิให้กับตัวทีมน้ำนะครับผม ประมาณนี้ครับตัวที่ผมแนะนำนะ ส่วนนอกจากนี้ก็อยู่ที่ว่า ไอ ดี ขาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็แบบมีให้เลือกหลายตัวแล้วมีกี่ตัวที่ผมให้เลือก วอล์กหนึ่งเทคิสสอง อ่าเบอร์วิกสามใช่ไหมหรือธาตุไฟอะไรอีกอีกดาบสี่ หรือใครจะใครใครจะเลือกน้องเซนสโตนด้วยก็ได้นะแต่ไม่ดิผมไม่แนะนำเลยแต่ว่าน้องเซนสโตนมีให้เลือกในตัว อ่ะ สี่ตัวนี้ใช่ไหม น้องธาตุน้ำเป็น ริเวอร์ ห้า ถ้าคืออะไรอีกน้องนอนหก น้องเซติน่าเจ็ด น้องลิซ่าแปด อะไรอีก น้องฟอร์เต้เก้าน้องดีซีสิบอ่ะสิบตัวประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้แบบเฮ้ยพี่ใครอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยพี่ครับตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือทักมาถามในเพจได้นะครับผม หลักๆที่ผมที่ที่ผมจะแนะนำก็คือสิบตัวนี้นะก็ขอให้ทุกๆคนไม่เกลือนะครับผมกับการสุ่ม Half Anniversary ส่วนผมก็ขอให้ผมไม่เกลือเหมือนกันเนาะ แต่ผมต้องการนิดเดียววิกดาบน้อง เซติน่าหรือไม่ก็วอก ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยมาให้ผมเถอะวอกเนี่ยอยากได้ ทีมจะได้ครบครบครบตัว damage สักทีเพราะผมขาด damage น้ำที่เป็น กายภาพ มากๆเลย ผมดูทีม damage น้ำผมแป๊บ เนี่ยผมไม่ค่อยมีตัว damage น้ำที่เป็นกายภาพนะ ที่มีแบบใช้ได้จริงๆอ่ะ เพราะผมมีไอตัวยูสุกิก็เป็น damage น้ำเวท น้องเลมน้องเอมิเลียก็ออกจะเป็น sup ส่วนน้องเลมก็เป็น damage เหมือนกันแต่ ใช้ในในระยะยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยด้วยความที่ ไอ ทู อาร์ ของน้องมัน stack ลดลดเลือดตัวเองเรื่อยๆเนาะ นะครับผมขาด damage น้ำแบบ จัดๆเลย ก็โอเคครับผมใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทีนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนละยังมีอีกหลายๆเกมที่ยังไม่ได้ทำ quest เลย <laughs> บายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.